ไก่น้อยไก่น้อยไก่น้อย อีหนูมันต้องเอาข้าวมาเละเอ้ยต้องเอาข้าวแบบว่า เล่นกับมัน ใช่ไหมคะ น้องเหลือง ผมไม่ได้เหลืองเลยแต่ไม่รู้จะชื่ออะไรเนาะ ก็เลยตั้งไปให้น้องเหลืองเลยแล้วไป ใบหน้านักรบก็จะมีบาดแผลทุกตัวเลยนะ แล้วมันก็ขี้ไก่โปด้วยพวกนี้ อ้าว ทำงานก่อนเร็ว ทำงานก่อนเอาข้าวมาล่อมันดีกว่า
งอฉีบ่หวาน
บักบูด
พวกมดดำอิ่มพวกงอกกัน
โอ้ย แม่ ล่อก่อนนะคะทำงานก่อนเดี๋ยว มองก่อนมองกล้องก่อนเร็วๆอย่ามึงอย่าปล่อยออกได้บักปอบนี้อยู่ซื่อดี อ่ะ โอ้ยหำเสียวมันออกมึงจะจับมันได้อยู่บ่ห่วย จะสิวนไรน่ะ โอ้ยมึงก็สิตอดมือกูหาแม่งบ่
ปั่นบัวกันปั่นบัว
มาแล้ว ทำงานก่อนนะคะ ให้มันถึงมือสิ บ่ได้สักคำ กินไปอีนี่กิน กิน กินสิ สวย พอแล้ว เอา ยังหลักอยู่ ทำงานทำงานไอ้ดูทำงานเร็วๆอยู่นี่ อึบสวย อ่ะทำงานอะไรไม่ได้ตังค์ <laughs> มาค่ะต่อไปก็จะเป็นน้อง เบ้นะคะทำความรู้จักกับน้องเบ้กันอุ้ย เธอจะมาแย่งอะไรกับเขาเนี่ย มึงจะมาตอดอะไรกับมือกู อุ้ยอุ้ยอุ้ย สายการด ทำมานี่มานี่ มานี่ก่อนมานี่มานี่ถ้าสมมติเป็นศัตรู ต้องทำยังไง ไม่รู้อ่ะไม่ได้ฝึกมาเอาเข้าไม่ได้อีก หาปล่องยังไงเออสวย เธออย่ามาแย่งในมือเฮาสิ เอา เอา เธอออกไปเลยนะ ไม่ต้องมา เอ้ยเจ็บ
ทิ้งหัวเนี่ยนี่เด้อ
ไม่ต้องมายุ่งกับเฮาเธอไปเลยนะ ไปเลยนะไปเลย ไปเลยสิมายุ่งกับไอ้ มายุ่งกับเฮาทำไม ไปสิ ไปสิอีโง่เฮ้ย มันเอาไปแล้วจะโดนแย่งไหม โดนแย่งแล้วไม่แย่งนะคะ คำสุดท้ายเดี๋ยวเราจะให้ไอ้เหลืองบ้าง มันหนมากเลยนะ พอแล้วอีหนู สวัสดีค่ะวัยรุ่น มันเข้าบ่อได้นั่นเอามาปองนี่สวย อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าปองไงมากๆกินตัวนั้นก่อนกินตัวนั้น สวยงาม ทุกครับเป็นไหม เออรับของจากผู้ใหญ่อะรู้จักเคารพบ้างที อ่ะ ฝั่งนู้นก็จะแบบว่าเอ้ยให้กูสักทีเอออย่างงี้ เอาตรงนี้อึ๊บเมาบ่ได้อีก เอา พอแล้ว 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 พอแล้วไหม พอแล้วไหม พอแล้วเดี๋ยวเราจะให้น้องดูกินบ้าง เอาคนละนิดนึงเพราะว่ามันจะหมดอ่ะเฮ้ยอีดอกอย่ามาแย่งกูนะอีโง่ อ่ะคนละนิดเดียวพอ ไปเอ้ย ให้มันถูกมือสิหนู มานี่ โอเค โอเคสวยงามอลังการ หมดแล้วทำไง หมดแล้วก็ปิดคลิปสิครับหนูๆ มันจะเป็นน้องต้นหอมนะคะ อีขี้ดื้อนะคะแล้วก็แบบมึงไม่ควรกินอะไรกับกูเลย อันนี้ก็จะไม่รู้ว่าเอาไว้ทำไม มีปูนมีท่อมาด้วยนะคะ